สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคิดบวกประดุจแห่งแสงสว่างกับการอ่านไพ่ ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมใหม่และทุกท่านที่ได้เข้ามากดติดตามให้กับผู้อ่าน ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้ผู้อ่านจะมาในคลิป Random ซึ่งมีหัวข้อที่ว่าสัญญาณข่าวดีจากจักรวาลถึงคุณนะ ก็ท่านใดที่มีการรอคอย หรือหวังสิ่งใด และนี่คือสัญญาณข่าวดีจากจักรวาลถึงคุณนะ ก็ส่งจิตส่งใจมานะ ในการรอคอยและความหวังของคุณนั้นจะคุณจะได้รับสัญญาณอะไรจากจักรวาลนะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ถ้าท่านใดชอบในการอ่านไพ่ของผู้อ่าน ผู้อ่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แชร์ออกไปเพื่อให้คนที่ได้เข้ามารับชมใหม่ได้รับพลังงานดีๆ หรือข้อความข้อคิดอะไรดีๆกลับไปนะคะ ผู้อ่านจะใช้ไพ่สามสำรับด้วยกันนะ โอเคเราจะมาเริ่มกันเลยก่อนอื่นผู้อ่านก็ขอเปิดดูพลังงานของท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังนะ ว่าสถานการณ์หรือตัวตนของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรพลังงานของคุณตอนนี้ รู้สึกผิดหวังเนาะ คุณอาจจะก็บอกถึงพลังงานของคุณก็คงจะมีการรอคอยด้วยแหละและมีความหวังต่อบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งมีความรู้สึกผิดหวังเล็กๆ หรือมีความแบบมันไม่มั่นใจลึกๆเนาะ มีความเบื่อหน่ายในการรอคอยด้วย เพราะว่าในสิ่งที่คุณหวัง ในสิ่งที่คุณทำ มันช่างมีอะไรหลายๆอย่าง มีทั้งปัญหา มีทั้งอุปสรรค มันไม่ราบรื่นนะเนาะ ซึ่งบางท่านก็อยู่ในช่วงเวลาที่อา อาจจะเป็นงานที่คุณได้ลงมือทำไปแล้ว หรือว่ากำลังเริ่มจะลงมือทำ รู้สึกว่ามันมีปัญหามันไม่ราบรื่นเลยเนาะ แอบมีความท้อนิดๆน่ะ แต่ให้คุณรู้ไว้ว่า ในที่สุดคุณจะไปสู่ถึงจุดหมายปลายทางนะ ในสถานการณ์ก่อนที่คุณจะไปถึงจุดที่คุณมุ่งหวังไว้ คุณตั้งใจไว้ มันก็จะมีช่วงเวลาแล้วก็มีอย่างที่ไพ่บอกมามีอุปสรรคปัญหามาท้าทาย แต่อุปสรรคปัญหาความไม่ราบรื่นในสิ่งที่คุณได้ทำอยู่หรือลงมือทำไปแล้ว มันจะเป็นบทพิสูจน์ให้คุณได้ก้าวต่อไปข้างหน้าจนถึงความสำเร็จ เพราะนั่นคือในสิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณจะไปสู่ถึงจุดหมายปลายทางได้ มันคือบทพิสูจน์ในตัวตนของคุณเองนะ บทพิสูจน์ในสภาวะจิตใจทางอารมณ์ของคุณ และปัญหามากมาย ที่จะเข้ามาทดสอบคุณ ขอดูพลังงานคุณอีก จุดหมายปลายทางและภายในที่สุดคุณก็จะได้รับรางวัล รางวัลที่คุณควรจะได้ ในสิ่งที่คุณลงมือทำ และความพยายาม ภายในที่สุดคุณจะได้รับรู้ข่าวสารดีๆด้วยนะ และรางวัล ก็คุณ ถ้าคุณรออะไรอยู่ คุณทำอะไรอยู่ นี่คือพลังงานของคุณนะต่อไปเราจะมาเปิดไพ่สำหรับนี้นะ เอฟ ซี ซึ่งตอนนี้ คุณก็ต้องกลับมาอยู่ กลับมาอยู่กับ สภาวะจิตใจของคุณมัง เป็นอย่างมากนะ เพราะมีการแบบ มีการสูญเสียทางอารมณ์เนาะ ไม่พอใจ หรือท้อ ไพ่กระเด็นออกมา โอ้โห สิ่งที่คุณได้หวัง ได้ลงมือทำ ได้สร้าง มันจะเกิดความยุติธรรมนะ ถ้าคุณลงแรงลงกายลงใจอะไรไป ทำสิ่งใดไป นะ เดินพร้อมไปกับ อุปสรรคปัญหาเนาะ อุปสรรคปัญหา แต่คุณ ผ่านพ้นไปได้ คุณจะผ่านพ้นไปได้ และความยุติธรรมมันก็จะเกิดขึ้นกับคุณนะ ขอวางไพ่ตรงนี้ King of Wands และจงคิดว่านะ ในสิ่งที่คุณได้ทำไปแล้วน่ะ มันเป็นสิ่งที่ สำหรับบางท่านอาจจะเป็นสิ่งใหม่ที่ไม่เคยลอง ไม่เคยได้เรียน รู้มาแต่ มีบางสิ่งบางอย่างที่ เหมือนจะนำทางคุณไปในทางนี้อะเนาะ ความ และด้วยความแบบ มีความคิดที่หลากหลาย มีความคิดที่สร้างสรรค์ มีความคิดที่ เอ่อ แปลกใหม่ ความคิดที่ไม่เหมือนคนอื่นอะเนาะ และ พร้อมไปด้วยความกล้าหาญของคุณเอง ความกล้าหาญที่จะลงมือทำ ความกล้าหาญที่จะลงมือสร้าง ในสิ่งที่คุณอยาก จะทำณตอนนี้นะ พอไม่ไปถึงจุดจุดหนึ่งจุดหมายปลายทางเนี่ย ข่าวดี รางวัล ที่คุณจะได้รับ รออยู่ รอคุณอยู่ภายในอนาคตนะ แล้วคุณจะเป็นคนหนึ่งที่มี อำนาจ อาจจะเป็นอำนาจใน ตัวของคุณเอง นะ จากคนที่ เอ่อ ทำอะไรเนี่ยไม่เคยได้สำเร็จ ไม่เคยได้มี ไม่ ไม่เคยได้รับเหมือนคนอื่น แต่ถึงจุด เมื่อถึงจุดจุดนั้นนะ คุณจะมีอำนาจในตัวเอง หรืออยู่ในจุดที่ว่าผู้คน จะให้การเคารพนับถือหรือเชื่อฟังคุณนะ The World ไพ่พลังงานก็ออกมาดีนะ ถึงแม้ว่า สภาวะตอนนี้มันมีความท้อมา มันมีความ ความแบบไม่พอใจอะเนาะ แต่จงก้าวต่อไป เห็นไหม ก้าวต่อไป พร้อมอุปสรรคปัญหานะ แต่ถ้าคุณผ่านไปได้นะ จุดหมายปลายทางคุณอยู่ และรางวัล จากจักรวาลจะมอบให้คุณนะ The World ความสำเร็จมากมาย จะเป็นที่รู้จัก จะเป็นที่เคารพ แล้วคุณจะเป็นคนที่มีอำนาจอย่างที่ผู้อ่านบอกไป มีอำนาจในตัวเอง หรือว่ามีอำนาจต่อผู้อื่นด้วย วันหนึ่ง ความยุติธรรมจะเกิดขึ้นกับคุณจากการที่คุณไม่ท้อแท้ ให้คุณก้าวต่อไป สู้ต่อไป ความสุข การเฉลิมฉลอง จะเกิดขึ้นกับคุณนะ ก็คือการเฉลิมฉลองในสิ่งที่คุณ ที่คุณหวังนั่นแหละ นะ สัญญาณข่าวดี จักรวาลก็ออกมาบอกเราว่า นี่คือสัญญาณข่าวดีของคุณที่คุณจะได้รับนะ The Chariot ไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกถึง ความมุ่งมั่น ความตั้งใจ ความทน ทนต่ออุปสรรคปัญหา ความอดทน ความมุ่งมั่น ความขยัน การที่เปิดไพ่แล้ว มองดูความสำเร็จ เป็นพลังงานที่ดี แต่ ก็ต้องก็ต้องขึ้นอยู่กับ ตัวของคุณเองด้วย อย่างไพ่ออกมาเหมือนออกมาเหมือนแนะนำให้คุณมีความมุ่งมั่นขยันขันแข็ง ห้าม ห้ามรู้สึก ท้อแท้เนาะ ท้อท้อได้ แต่ให้กลับมา สู่ ในจิตวิญญาณลึกๆของคุณเองนะ เพราะคุณอยากจะได้สิ่งนี้ คุณหวังจะได้สิ่งนี้ จักรวาลจะมอบให้คุณต่อเมื่อคุณได้ผ่านอุปสรรคปัญหา ผ่านโดยเฉพาะ ปัญหาภายในจิตใจจิตวิญญาณของคุณเองน่ะ ไม่ใช่ภายในจิตใจของคุณเองน่ะ ว่าคุณจะผ่านมันไปได้ไหม คุณจะผ่านกับ ถึงแม้มันจะมีปัญหาคุณท้อได้ ท้อได้เป็นบางช่วง แต่คุณก็ต้องลุกขึ้นมาสู้ ด้วยความขยันขันแข็ง ถ้านี่คือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ จิตวิญญาณของคุณต้องต้องการจริงๆ คุณก็ จงอย่ายอมแพ้ แล้วจักรวาลจะให้ความสำเร็จกับคุณเห็นไหม The World การเฉลิมฉลอง Queen of Swords และในการทำงานของคุณ ในช่วงระยะเวลา คุณก็ต้องใช้ความ เป็นตัวของตัวคุณให้มากที่สุด คุณเป็นคนที่ มีความ ยุติธรรมอยู่แล้ว เป็นคนตรงไปตรงมา แล้วก็ใช้ความเด็ดขาดของคุณน่ะ ความเด็ดขาดหมายถึงคุณอยากได้สิ่งนี้ใช่ไหม คุณอยากจะทำสิ่งนี้ใช่ไหม คุณก็ต้องทำด้วยสุดความสามารถ อย่าท้อต่ออุปสรรคปัญหา แล้วคุณจะเป็น The World ความมั่นคงและมั่งคั่ง คุณจะได้พบเจอกับความ มั่งคั่ง มั่งคั่งภายในชีวิตของคุณ คุณอยากจะกินอะไร คุณอยากจะทำอะไร คุณอยากจะไปที่ไหน หรือคุณต้องการอะไรในชีวิตของคุณ คุณก็จะสามารถเติมเต็ม ให้กับชีวิตของคุณได้ และการงานก็จะมีความมั่นคงยืนยาว ด้วยความ ขยันขันแข็งและความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณ เป็นข้อความที่ดีมาก แต่ก็ต้องเป็น คนที่ ที่อยากจะรับพลังงานดีๆจริงๆ และต้องเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆ คิดแต่สิ่งดีๆ อยากจะสร้างพลังงานดีๆให้กับตนตนเอง ถึงแม้บางครั้งคุณก็ อาจจะมีท้อบ้าง แต่ให้กลับมาสู่กับจิตวิญญาณ ของคุณ เพราะคุณอยากได้สิ่งนี้ใช่ไหม คุณอยากจะทำสิ่งนี้ใช่ไหม คุณหวังสิ่งนี้ใช่ไหม จักรวาลจะให้คุณ ต่อเมื่อคุณ คุณจริงๆที่อยากจะได้สิ่งนี้ นะ ขอใบสุดท้ายนะ เห็นไหม เก้าถ้วย ความสมหวังมันจะไปไหนล่ะ ความสมหวังมันจะไปไหน อย่างที่ผู้อ่านบอกไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าคุณก้าวข้ามผ่าน ต่ออุปสรรคปัญหาใช้ความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณ คุณจะได้สมหวังแน่นอน ฝันของคุณนั้นจะกลายเป็นจริง ถ้าคุณไม่ท้อไปซะก่อนนะ จุดหมายปลายทางคือความสำเร็จ โอเค ต่อไป สำหรับท่านที่คุณรู้ตัวแล้วว่า คุณทำงานร่วมกับจักรวาล มีจักรวาล สนับสนุนคุณอยู่ให้สังเกตนะ สัญญาณ สัญญาณถ้าคุณ อา อาจจะเป็นผ่าน Angel Number หมายเลข ห้า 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 หรืออาจจะเป็น ห้า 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 หรือ ห้า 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 ก็ได้ แล้วก็ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ แล้วก็หมายเลข สาม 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 หรือ สาม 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 ก็ได้ นั่นคือสัญญาณ ที่คุณ อาจจะได้รับ บางท่านอาจจะได้รับแล้วนะตอนนี้ หรือก็ คุณก็ สังเกตนะ หมายเลขเลขนั้นที่คุณจะเห็นไม่ไม่ต้องบังเอิญนะ ต้องบังเอิญ นั่นคือสัญญาณจากจักรวาล ท่านจะบอกคุณว่าความสำเร็จน่ะ รอคุณอยู่นะ แต่คุณจะผ่าน สถานการณ์ ในเส้นทางเดินน่ะบททดสอบมากมายคุณจะผ่านมันไปได้ไหม ถ้าคุณผ่านมันไปได้ สิ่งดีๆทั้งหมดทั้งมวลความมั่นมั่นคงมั่งคั่ง ความยุติธรรมความสำเร็จ ความสมหวัง จะกลายเป็นจริง นะถ้าคุณผ่านไปได้นะ ขอขยับไพ่นิดนึง ขอไพ่คำแนะนำนะ ไพ่ Angel The Hermit จักรวาลและ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณก็เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลนำทางคุณอยู่แล้วนะคุณได้รับการสนับสนุนอยู่แล้วนะ แต่จริงๆแล้วมันอยู่ที่ตัวคุณจริงๆนะ ทุกคนก็ต้อง ถ้าคุณอยากจะได้สิ่งหนึ่งสิ่งใดนะ คุณก็ต้องใช้ความพยายาม ความอดทน นะ ทุกๆคนมีทุกๆคนเจอกันหมด Spend time in quiet meditation, spiritual teaching, self-discovery ก็อย่างไพ่ใบแรกบ่งบอกคุณมี ความรู้สึก บางครั้งเหมือนจะท้อหรือความรู้สึกไม่ไม่ค่อย เหมือนไม่มั่นใจละหรือว่าบางที มันจะ คิดไปมันจะใช่งานของคุณหรือเปล่ามันจะใช่สิ่งที่คุณหวังจริงๆหรือเปล่ามันจะใช่สิ่งที่คุณจะประสบผลสำเร็จจริงๆหรือเปล่า ก็คือท่านบอกว่าถ้าถึงเวลาจุดนั้นบางครั้งมันทำให้ อ อารมณ์ของคุณน่ะมันไม่เสถียรใช่ไหมก็พยายาม meditation นั่งสมาธิหรือทำ พยายามทำอะไรก็ได้นั่งนิ่งๆทำจิตของคุณให้สงบนะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วปล่อย ปล่อยวางพยายาม เมื่อเวลาใดคุณรู้สึก มีการสูญเสียในอารมณ์นะพยายามอยู่กับตัว ของคุณให้มากที่สุดนะ เพราะมันมันจะทำให้อารมณ์ของคุณน่ะ <coughs> เสถียรมากขึ้น อันนี้ก็คำแนะนำอาจจะเป็นคำแนะนำจากแม่หมอคนอื่นด้วยก็ได้นะ แล้วก็ให้มั่นใจนะจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่เคียงข้างคุณนะ คอยสนับสนุนคุณนะ ก็ท่านที่เข้ามาดู ส่วนมากก็เป็นสาย อย่างที่อ่านสายจิตวิญญาณเนาะครอบครัวสายจิตวิญญาณ คุณตื่นรู้ คุณเข้าใจ ขอคำแนะนำอีก Two of Fire You are come into your own new partnerships or contracts continue to move forward. อืม <laughs> จริงๆแล้วนะ คุณ คุณมา ในสิ่งที่คุณลงมือทำ สิ่งที่คุณลงมือทำ ถึงแม้คุณรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณทำได้ ทำด้วยตัวตนของคุณ คุณเองนะ ทุกอย่างคุณจะต้องลงมือทำ ด้วย ตัวของคุณเองอะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะ จริงๆแล้วไม่ใช่ มีคนที่คอยอยู่เคียงข้างและนำทางคุณอยู่ เห็นไหม The Hermit อย่างที่ผู้อ่านบอกไป จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยสนับสนุนคุณอยู่ คุณไม่ได้เดิน ทางคนเดียวนะ ถ้าใครที่รู้สึกท้อในตอนนี้นะ รู้สึกสูญเสียอารมณ์เป็นอย่างมากก็ขอแนะนำ ปรับสมาธิปรับ เข้ามาอยู่กับตัวเองให้มากๆนะ ปรับสมดุลให้ ตัวตนของคุณเองให้สภาพจิตใจของคุณนะฟื้นฟูเนาะ ปรับสมาธิ แล้วก็ จากนั้นก็เริ่มต้นใหม่ สิ่งที่คุณรู้สึก ไม่มั่นใจเริ่มต้นใหม่กลับมาทำใหม่ ต้องปลุก ตัวเองขึ้นมาใหม่ ขออีกใบหนึ่ง Being unable or unwilling to make a decision a state ใช่ไหม A statement ถ้าอ่านผิดก็ขออภัย pretending there is no problem นั่นแหละคุณต้องปรับสภาพจิตใจของคุณเป็นอย่างมากนะ เพราะว่ามันเป็นปัญหาของคุณที่สุดนะตอนนี้จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแนะนำคุณนะ หมายเลขห้า คุณต้องปรับสภาพจิตใจของคุณให้สมดุลมากที่สุด พยายามนั่งสมาธิหรืออยู่เงียบๆคนเดียวนะ ปรับสมาธิของคุณนะ ปรับสภาพจิตใจของคุณให้ลุกขึ้นมา เพราะว่าถ้าคุณรู้สึกท้อจริงๆ ถ้าคุณหันหลังให้กับสิ่งนี้แล้วนะ คุณก็จะไม่พบกับความสำเร็จนะ จุดหมายปลายทางความมั่งคั่งมั่งมั่นคงรอคุณอยู่นะ ความสุขสมหวังฝันนั้นก็จะสลายไปเลยนะ ก็คิดซะว่ามันอะไรนะ ถ้าสถานการณ์ปัจจุบันอาจจะเหมือนไม่ก้าวหน้า หรือย่ำแย่ จนคิดว่ามันอ๋อชีวิตนี้มัน มันก็มีขึ้น มันก็มีลง มันก็มีต้องการมีการต่อสู้ มีการแข่งขัน มีการไม่ใช่ทุกๆคนจะได้อะไรมาง่ายๆนะ ก็ผู้อ่านก็หวังว่าอาจจะ เอ่อ จะเป็นข้อความดีๆ ข้อความที่จะสร้างพลังให้กับท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังนะ อ่า อีกอย่างหนึ่ง Angel Number หมายเลขเก้าก็มีออกมา The Hermit นะ The Hermit แล้วก็สัญญาณที่เห็นหมายเลขเก้าหรือ เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเก้า อันนี้บ่งบอกถึง เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ หรือเทวดาประจำตัวคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบกายคุณนะ โอเคค่ะ ผู้อ่านหวังว่าก็มีจะมีประโยชน์กับท่านนะ ถ้าท่านใดชอบและใช่ ผู้อ่านก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอให้ทุกทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิป ขอให้ทุกท่านได้รับพลังงานดีๆกลับไปนะ และเพิ่มไปเพิ่ม เอ่อ ศักยภาพ เพิ่มความหวัง เพิ่มกำลังใจดีๆให้กับตัวคุณนะ ขอให้ทุกท่านสำเร็จในทุกๆประการที่คุณปรารถนา แล้วก็บุญรักษาทุกท่าน พระเจ้าคุ้มครองทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ